ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดี วันนี้เราก็มาพบกับช่อง พี จี เจ พี จี เจ Farm นะครับผม by แจนสปอร์ตนะครับ นี่คือซุ้มพยุงไทยแล้วนะครับ เอฟ ซี สามปีแล้วนะครับ อาจจะภาพอาจจะไม่คมชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาถึงครับ เอฟ ซี นะครับ จะห้าหกโมงแล้วครับฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่พยุงไทยของเรานะครับ อืมมาดู บรรยากาศนี่คือเป็นคลองไส้ไก่นะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนสิ อันนี้คือฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับนี่ทางเข้าทาง คันรอบนานะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ นี่ก็เป็นถนนกลางครับ น้ำครับ เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับ เต็มเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับผมมาตัดคันแทนานะครับ เอฟ ซี ที่ว่าคุมหญ้าไว้นะครับ ปีตัดปีละครั้งนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เอาใบนี้แหละปกไว้นะครับ โอ้โห ข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้าของเรานะครับเก้าสิบวันแล้วนะครับ เอฟ ซี เก้าสิบ วัน กับร้อยวันแล้วครับ เอฟ ซี นะครับวันที่สองนะครับวันที่สองนี้ก็จะครบ วันที่สองนะเก้าสิบวันที่เจ็ด ใกล้เก้าสิบวันแล้วครับ เอฟ ซี นะครับข้าวหอมมะลิแล้วนะครับ เอฟ ซี น้ำครับ นี่คือพยุงไทยของเรานะครับ เอฟ ซี นะครับสามปีนะครับ อันนี้หักครับ เอฟ ซี พยุงไทยของเรานะครับหัก นะครับ อ่ามันเป็น แตกแขนงมาแล้วฟันออกนะครับ เอฟ ซี แล้วปลวกมันกินนะครับ ลมฟาดต้นอ่า มะฮอกกานีเราพังเลย เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ พยุงไทยของเราครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะเอามาไข่มดแดงมาทำรังนะครับ น้ำเต็มสระเลยครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศของเรานะครับ ล้นมาเลยครับ เอฟ ซี สระของเรานะครับ คือความภูมิใจของพยุงไทยเรานะครับ เอฟ ซี นะครับเสียดายตรงด้านหน้ามัน ล้มหมดนะครับมันเจอน้ำครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ เป็นโซน ที่ สุดยอดจริงๆครับพยุงไทยของเรานะครับ เอฟ ซี ครับ มาถึงนะครับ เอฟ ซี พยุงไทยโอเคครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวเราฝากโซนพยุงไทยไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอฟ ซี ทุกคน จะพบคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูว่าเราจะไปดูโซน ไหนกันต่อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของเราด้วยนะครับโอเคครับผมบ๊ายบาย